ก็สวัสดีนะครับ งวดประจำวันที่ 16 มีนาคม 2565 ผู้ใดโชค ผู้ใดหมานแน่ครับ ผู้ใดโชค ผู้ใดหมานก็สาธุนะครับเนาะ ผู้ใดเข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ให้ขวัญฟ้าพาโชคด้วยนะครับ ฝากไว้เป็นนะครับ เป็นหาแนวทาง ตัวเลขดีๆ ดังๆ ที่ผมคัดมาแล้วว่า มันชอบ มันต้องเข้า หรือว่าจั่งใดเนาะครับ ครับ พี่น้องก็ไปพิจารณาเอาเนาะครับเนาะ ผู้ใดมีบุญวาสนาต่อกันก็ขอให้ถูกรางวัลครับ แต่ว่างวดที่แล้วเนาะครับ ผมบอกทีเด็ดว่าลุง 92 เนาะครับ สี่งวดบ่เคยพลาด ถูกทั้งบนทั้งล่างนะครับ งวดนี้ลาวก็มาอีหลีครับ แต่ว่ามันเข้านี่คือเข้า 530 นะครับ แต่ว่าก็ทันตัดซื้อเนาะ เพราะว่าเลขลาวบ่หลายโตครับ มีเลขสามโตสองหางนะครับ แล้วก็สองโตอีกสองคู่นะครับ ก็มี 530 520 นะครับ แล้วก็มี 16 80 ครับ แค่นั้นนะครับ เลขเพิ่นเนาะครับ ก็ผมบอกให้ตามนะ ผมบอกว่าทีเด็ดเลยนี่ เพราะว่าผมติดตามลาวมาสี่งวดแล้วเนาะครับ งวดที่ห้าผมก็เลยออกให้ FC ให้ท่านผู้ชมรับชมรับฟังเบิ่ง เสนอเป็นแนวทางเนาะครับ แต่เพิ่นก็มาอีหลีนะครับ แม่นอีหลีเนาะ เพิ่นเป็นสูตรคำนวณเนาะครับ ตอนนี้เพิ่นก็สิได้มาแล้วครับ เดี๋ยวอีกสักสองสามมื้อนะครับ มื้อนี้วันที่ 17 มีนา 2565 เดี๋ยวผมสิมาตามตัวเลขของลุง 92 นะครับ จะเป็นงวดที่หกบ่นะครับ จะเป็นงวดที่หกบ่เนาะครับ ก็ลองติดตามนะครับ แล้วก็มีที่ไปจุดอุทยานนาคีนะครับ อุทยานนาคราชนี่นะครับ หรือว่าถ้าจำบ่ผิดนะครับ เพราะหัวแต่ไป เพิ่งเคยไปเทื่อเดียว แล้วให้ยายเฒ่าไปจุดธูปนะครับ ก็ได้ 657 หรือว่า 567 นี่แหละครับ ถ้าจำบ่ผิดนะครับ มันเข้าครับ เข้าสองโตนะครับ เกือบสามโตแตกครับ เดี๋ยวงวดนี้ผมจะไปจุดอยู่ ประมาณมื้อสองมื้อนี่แหละครับ นะครับ ก็คลิปนี้บ่มีหยังหลายครับ ก็มาว่าสำนักใดเข้าเนาะครับ สำนักใดที่เด็ดนะครับ ผมก็สิมานำเสนอเป็นคลิปต่อไปนะครับ ผิดพลาดประการใดเนาะครับ ก็ขออภัยนะครับ มือใหม่ครับ แต่ว่าสินำเสนอตัวเลข นำเสนอตัวเลขนะครับ ที่ ถ้าพี่น้องมักก็จั่งตาม บ่มักก็ผ่านเนาะครับ ผู้ใดเข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ คลิปนี้ก็สวัสดีเนาะครับเนาะ โชคๆ หมานๆ นะครับเด้อ สู่คู่สู่คน ผู้ใดมีบุญวาสนาต่อกัน ขอให้ถูกรางวัลเนาะครับเนาะ สาธุ ปาด เว้าได้ไงวะ โอ้ย